เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับผมตอนนี้กลับมาเจอกับผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมแวะมารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับวันนี้กระชับฉับไวเพิ่งเข้ามาใหม่เลยก็คือ Toyota Revo รุ่น 2.4E โฉมปี 2018 คันนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นกระบะ Prerunner ยกสูง 4 ประตูที่มาพร้อมกับตัว Carry Boy นะครับวันนี้นะครับรถเพิ่งเข้าใหม่ก็คือวันนี้กรเพชรยนต์ยังไม่ได้เอากุญแจมานะครับเลยเปิดดูภายในไม่ได้นะครับวันนี้ก็เลยจะพามาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับเผื่อว่ามีใครกำลังมองหากระบะ Prerunner สีขาวยกสูงที่มีกับ Carry Boy มาด้วยเนี่ย ก็วันนี้พามาดูกันเลยนะครับผมว่าพื้นที่ใช้สอยเป็นยังไงนะครับนี่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัว Carry Boy นะครับภายในเนี่ยแบบนี้เลยนะครับผมตัวเนี้ยถ้าเป็นกระบะ4ประตูเนี่ยข้อดีของเขาก็คือเขาก็นับเป็นเก๋งอะเนาะเป็นรถแบบคล้ายๆแบบเป็นรถเก๋งผสมรถกระบะพูดง่ายๆเลยเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยเยอะ ตัวข้างหลังก็มีตัวกระบะหลังมาให้อีกนะครับก็จะได้ในเรื่องของตัวห้องโดยสารที่กว้างขึ้นนะครับผมแล้วก็มีพื้นที่เก็บของด้านหลังนะครับเผื่อบางทีพ่อค้าแม่ขายนะครับกำลังมองหาอยู่นะครับหรือว่าต้องการจะซื้อเป็นรถบ้านเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับผมขนของที่ไม่เยอะมากนะครับรุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะซื้อไปใช้งานกันได้อีกอย่างตัว Prerunner นี่ก็ต้องบอกเลยว่า ยกสูงเนี่ยขับง่ายนะครับมุมมองเนี่ยจะกว้างนะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยนิ่มนวลแน่นอนสำหรับตัว4ประตูของตัว Toyota Revo นะครับผมช่วงล่างหนึบแน่นแน่นอนนะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับผมเป็นเกียร์6 สปีดแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวพาดูนะครับตัวนี้จะเป็น เกียร์ออโต้นะครับผมสามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้นะครับ6 สปีดตัวนี้จะไม่มีหน้าจอกับกล้องมองหลังมาให้นะครับจะเป็นวิทยุธรรมดานะครับแต่ว่าเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมมีมาให้หมดแล้วนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับไม่ใช่เบาะหนังนะ ส่วนกระจกต่างๆก็เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับที่กระจกหูช้างมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับเคลือบโครเมียมอยู่ด้านบนนะครับ ตัวด้านข้างนะครับตัวเบ้ารองมือจับต่างๆเนี่ยตัวดึงมือจับก็เป็นโครเมียมหมดเลยนะครับผมส่วนตัวล้อแม็กเนี่ยตัวนี้เป็นแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับตัวแม็กตัวนี้เนี่ยจะเป็นสเปคอยู่ที่ขอบ18นะครับผมส่วนสเปคยางเนี่ยผมไปดูข้างหน้าดีกว่านะครับเดี๋ยวไม่ตรงนี้มันไม่ค่อยชัดนะครับผม สเปคเดิมโรงงานอยู่ที่ 26565 R17 นะครับผม265 65 R17 ก็คือแม็กขอบ17 นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นน็อต6รูนะครับผมด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับผมอันนี้ล้อเดิมเลยแบบนี้เลยนะครับสีแบบนี้ด้านหน้าก็แบบนี้เลยนะครับไฟหน้า multi-reflector ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะครับผมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีแยกเป็น2เกรดก็คือตัว E ธรรมดาคือรุ่นนี้แล้วก็ E Plus นะครับส่วนรุ่น E Plus เนี่ยเขาจะเพิ่มมา3อย่างก็คือ มีไฟเป็นเขาเรียกเป็นอะไรนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมลืมซะแล้วนะครับรีวิวทุกวันแล้วก็ลืมคำพูดตัวเองนะครับผมประทานโทษทีนะฮะ มาพร้อมกับตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวหน้าจอและก็กล้องมองหลังนะครับอันนั้นจะเป็นเกรดของตัว E Plus นะครับส่วนรุ่นนี้เป็น E ธรรมดาก็จะเป็นไฟหน้า multi-reflector ไม่มีหน้าจอกล้องมองหลังมาให้นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยมันก็จะถูกกว่ารุ่น E Plus เนี่ยอยู่ประมาณ 30,000 บาทนะครับอย่างคันนี้เนี่ยนะครับให้ดูกันเลย ราคาตั้งขายอยู่ที่ 610,000 บาทกลมๆเลยนะครับผมปี 2018 นะครับเลขไมล์เนี่ยใช้ไปแล้ว160,000กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับแสนกลางๆว่าปี 18 ก็ต้องถือว่ารับได้นะใช้อยู่ประมาณเกณฑ์มาตรฐานเลยนะครับผมไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับคันนี้นะใครกำลังมองหารถกระบะที่เป็นยกสูง Prerunner นะครับผมเอาไว้ใช้งานนะครับ ก็คันนี้ก็ขอให้เป็นหนึ่งทางเลือกของคุณลูกค้านะครับผมกรเพชรยนต์เนี่ยเห็นว่าเข้ามาปุ๊บก็รีบมารีวิวเลยนะครับให้คุณลูกค้าได้ดูกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีรถที่มีแครี่บอยเนี่ยเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับผมเพราะว่ายิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับเมื่อกี้ก็มีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าอยู่นะครับผมพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเวลาจะขนของไปขายของอะไรเงี้ยก็จะลำบากหน่อยนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่มีตัว แครี่บอยเนี่ยอย่างเช่นมีเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่าช่วยแบบบังแดดบังฝนให้เราได้นะครับหรือว่าบางทีไปแคมปิ้งปาร์ตี้ก็นั่งเล่นหลังรถได้นะครับผมนี่ทำเป็นแบบห้องเล็กๆย่อมๆเลยนะครับ เก็บของได้บางทีเราขึ้นไปนั่งไปนอนเล่นข้างบนก็ได้นะครับผมอันนี้ก็กอมยนต์ก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับก็ขอฝากไปอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมหากสนใจนะครับติดต่อได้เลยที่เบอร์โทร 080-252-2670 นะครับผมเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผมกรเพชรยนต์ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผม add ไลน์มาเลยมาคุยกันนะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนเดี๋ยวกรเพชรยนต์จัดการส่งข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปให้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กรเพชรยนต์ด้วยนะครับผมโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ